ท่านประธานสภาที่เคารพผมวิวัฒน์ชัย โหตระไวศยะศรีสะเกษเขตสามพรรคเพื่อไทย วันนี้ผมขอนำปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนคนชนบทในจังหวัดศรีสะเกษมาหารือท่านประธานดังต่อไปนี้เรื่องที่หนึ่งผมได้รับคำร้องจากกำนันผู้ใหญ่บ้านและสอบตในเขตอำเภอศรีรัตนะอำเภอเบญจลักษ์อำเภอไพบึงและอำเภอพยุว่าขณะนี้เกษตรกรต้องการไฟฟ้าขยายเขตเพื่อการเกษตรเป็นจำนวนมากและได้ส่งเอกสารครบแล้วแต่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยังไม่ดำเนินการให้จึงขอให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคช่วยเร่งรัดให้เกษตรกรด้วยครับ เรื่องที่สองผมได้รับหนังสือจากนายวุฒินัยทุมมานายกอบตพรหมสวัสดิ์ ให้ช่วยติดตามโครงการก่อสร้างประตูปิดเปิดฝายน้ำล้นห้วยทาช่วงหน้าอบตพรหมสวัสดิ์และโครงการก่อสร้างผนังกั้นน้ำห้วยทาบ้านโนนเจริญและบ้านกะหวันซึ่งทั้งสองโครงการนี้จะช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งน้ำท่วมได้ เรื่องที่สามนายบุญเทียนศรีดาวกำนันตำบลโนนเพกได้ยื่นหนังสือว่าขณะนี้ห้วยแฮดได้ตื้นเขินมาหลายปีแล้วส่งผลให้เกษตรกรเดือดร้อนขอให้กรมชลประทานช่วยดำเนินการขุดลอกให้ด้วย และถนนลาดยางอำเภอพายุสายบ้านหนองแต้บ้านหนองไฮชำรุดเสียหายมากขอให้อบจศรีสะเกษช่วยดำเนินการแก้ไขให้พี่น้องโดยเร่งด่วนเรื่องสุดท้ายท่านประธานที่เคารพครับนายธนกิจดุษฎีกุลนายกอบตเสียวอำเภอเบญจลักษ์ได้ขอความช่วยเหลือให้ติดตามทวงถามถนนสายหลักของอำเภอเบญจลักษ์ซึ่งเชื่อมระหว่างตำบลต่อตำบลโดยเริ่มต้นจากบ้านหนองกับคาบ้านเสียวสิ้นสุดที่ถนนหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์แปดห้าระยะทางสิบกิโลเมตรซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของอบจศรีสะเกษเรื่องนี้ได้นำมาหารือหลายครั้งแล้วแต่อบจศรีสะเกษก็ยังไม่ดำเนินการแก้ไขเลยครับ ทั้งสี่เรื่องนี้ผมขอส่งเป็นเอกสารผ่านท่านประธานไปยังนายกรัฐมนตรีเพื่อส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและรับผิดชอบผมเองจะติดตามทวงถามเรื่องทั้งหมดนี้ต่อไปขอบคุณมากครับท่านประธาน